วันนี้ขอเริ่มต้นด้วยเรื่องของต่างประเทศนิดนึงแล้วกันที่ยังเป็นประเด็นว่าทำไมประเทศไทย
อ่าดี
เชิญ ผู้แทนจากพม่ามาคุยแล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากหลายกลุ่มโดยเฉพาะ
อืม
เอ็น จี โอ ว่าเอ๊ะทำไมเราเราไปสนับสนุนพม่าเมียนมาหรืออย่างไรนะคะอันนี้ดิฉันขอทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังนิดนึงว่า คืออาเซียนเนี่ยเราเป็นประชาคมเดียวกันก็เหมือนคนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันแต่ประเทศไทยกับเมียนมาเนี่ยเราเป็นเพื่อนบ้านที่เขตแดนติดต่อกัน สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรในขณะที่ประเทศอื่นที่โวยวายโวยวายตำหนิประเทศไทยเราเนี่ยเขาไม่ได้มีเขตแดนติดกับประเทศไทยนะคะ
อืม ครับ
มีก็อย่างก็แค่ลาวที่ สี่ร้อย กิโลเมตรเท่านั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในเมียนมาแล้วมันจะมีผลกับประเทศไทยเนี่ยเราได้รับหนักที่สุดอะค่ะ
อืม
ใช่ เพราะว่า
คนอื่นเนี่ยเขาใช่ค่ะ
มีมีคนที่อพยพทะลักเข้ามาในประเทศไทย โดยเฉพาะชายแดนตากแม่ฮ่องสอนเนี่ยนะคะ
อืม เยอะมากแล้วเราก็เป็นประเทศที่รับผู้ลี้ภัยเข้ามาเรามีแรงงานต่างชาติที่พึ่งพากันเขาเป็น
อืม อืม
แรงงานให้เราเศรษฐกิจเราก็พึ่งคนของเขาการลงทุนของคนไทยที่ไปอยู่ในพม่าเรื่องของการค้าชายแดนที่ ที่ใหญ่มหาศาลตามเขตด่านพรมแดนต่างๆรวมถึงพลังงานเรื่องอื่นๆอีกมากมายเอ่อเรื่องอาชญากรรมข้ามชาติอะค่ะเพราะฉะนั้นชาติอื่นเนี่ยอยากจะพูดโดยหลักการสวยหรูยังไงพูดได้เราเคารพ
ครับ
แต่คนไทยของเราเองต้องเข้าใจว่าประเทศไทยนั้นเรามีความเกี่ยวข้องกับเมียนมาไม่เหมือนชาติอื่นเพราะฉะนั้นจะมาวิพากษ์วิจารณ์แบบจำน้ำลายเอาน้ำลายคนอื่นเขามาพูดแล้วมาตำหนิโดยที่ไม่คิดให้ลึกซึ้งเนี่ย
อืม
อืม
ดิฉันว่าทำไม่ถูก
ครับ
นะคะทีนี้ถามว่าการที่ประเทศไทยเราเนี่ยจัดเวทีพูดคุยกับ
ค่ะ
ตัวแทนแต่ละประเทศในอาเซียนขึ้นอันนี้เราจัดอย่างไม่เป็นทางการแล้วเราก็ทำมา
ค่ะ
สองสาม ครั้งแล้วนะคะบางครั้งก็มีรัฐมนตรีต่างประเทศของอาเซียนมาคุยกับรัฐมนตรีต่างประเทศของเมียนมาหรือว่าคนจาก ยู เอ็น มาคุย ว่าในปีที่แล้วเนี่ยเรามีข้อตกลงห้าข้อ five point consensus กันนะคะอย่างเช่นให้เขายุติความรุนแรงในประเทศเมียนมาทันทีต้องมีผู้แทน ของอาเซียนเข้าไปพูดคุยทุกภาคส่วนจะต้องคุยกันมีไดอะล็อกกันเนี่ยเพื่อให้เกิดแนวทางทางออกของความขัดแย้งเนี่ยแต่สิ่งตรงนั้นเนี่ยมันไม่ไม่มีความก้าวหน้า ทีนี้ประเทศไทยเราอยู่ติดกับพม่าค่ะ แล้วเมื่อมันไม่มีความก้าวหน้าในประเด็นเหล่านั้นเราก็ต้องจัดเวทีคุยกันถูกต้องไหมคะไม่งั้นมันมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ยังไงถ้าคนที่เกี่ยวข้องหลักๆคือเมียนมาเนี่ยเขาไม่ได้มาคุยเขาไม่ได้มาฟังแล้วก็เข้าใจเจตนาของพวกเราการเชิญเขามาแล้วก็จัดเวทีตรงนี้จึงเป็นมีความจำเป็นแต่ว่ามันไม่ได้จัดอย่างเป็นทางการนะคะก็อยากจะเรียนพี่น้องคนไทยทุกคนให้เข้าใจถึงความจำเป็นตรงนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ เท่าที่ทราบ
วันวันนี้วันนี้นายกพูดในที่ประชุมครมไหมฮะ
ค่ะ
วันนี้ท่านดอนรายงานให้ฟังอะค่ะ
อ๋อ
ว่า
อืม
ว่าเอ่อความคืบหน้าเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะอย่างที่ภาคส่วนเอ่อออกมา เรียกว่าวิพากษ์วิจารณ์คือในหลักการหรือว่าคนนอกอาจจะมองเอ่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรัฐบาลทหารของพม่าเนี่ยดิฉันเข้าใจประเทศไทยก็เข้าใจแต่อย่าแสดงความคิดเห็นในลักษณะที่ว่าการที่ประเทศไทยอาสาที่จะเปิดพื้นที่ในการคุยเป็นเรื่องที่เลวร้ายเป็นเรื่องที่ผิดอ่ะมันไม่ใช่อ่ะค่ะเราจัดเวทีตรงนี้เพื่อให้เกิดการพูดคุยเพื่อนำไปสู่ทางออกที่ดีที่สุดเพราะคนที่กระทบอย่างมากจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพม่าเนี่ยรองจากพม่าก็คือประเทศไทยแล้วอะ
อืม
อืม